เอาล่ะตู้ 250,000 2ตู้มาส่งนะครับเปิดเลยนะฮะโอ้โหของใหญ่เพียบเลยว่ะอะไรอ่ะมันได้อะไรของมันเนี่ยหน้ากากไซส์ไหนเนี่ยเหมือนจะขาดทุนเลยฮะโอ้โหขาดทุน 500,000 ป้ากราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนึงนะครับก็กลับมาอยู่กับเกมคอนเทนเนอร์นะครับวันนี้เรามีค้างเปิดตู้กันอยู่2ตู้นะครับจาก EP ที่แล้วเนาะก็คือตู้นี้นะครับตู้สายฟ้าแล้วก็ตู้ชมพู2ตู้นะครับตอนนี้มีตังค์อยู่แค่ 3,600 เงินทั้งหมดใน EP ที่แล้วเนี่ยผมมาลงกับ2ตู้นี้หมดเลยนะครับแล้วก็ได้ตู้นี้มาฟรีด้วย1ตู้นะครับมาเริ่มจากตู้ฟรีก่อนเลยแล้วกันนะครับเปิดตู้วันแรกวันนี้จะได้ของอะไรดีๆหรือเปล่าเนี่ยตู้นี้ไม่แน่ใจนะครับก็คิดซะว่าได้ฟรีเลยแล้วกันเนาะมาขออนุญาตเก็บของทั้งหมดนะครับได้เท่าไหร่ลบ 40,000 แต่ว่าเราไม่ได้เสียต้นทุนนะครับวันนี้ตู้มาฟรีนะแต่คือเปิดตู้แรกมาแม่งลบ 40,000 ละวันนี้จะทำอะไรดีเนี่ย <laughs> มาทุกคนมาเปิดตู้ไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับตู้สายฟ้า1 2 3เปิดฮึบหุ้ยปีกนางฟ้าครับแล้วก็กระดูกไดโนเสาร์เดี๋ยวนะเหมือนจะกำไรหรือเปล่าครับตู้นี้มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงมากฮะฮึบฮึบเก็บก่อนครับเก็บทั้งหมดหุ้ยโหทุกคนกำไร 140,000 ครับหลามอย่างนี้หลามนะฮะแล้วก็มีตู้นู้นด้วยผมขออนุญาตขายของทั้งหมดก่อนเลยแล้วกันนะครับดูซิว่าได้อะไรมาบ้างนะฮะได้กระดูกเนาะเป็นกระดูก เดี๋ยวได้ปู <laughs> ได้ปูอีกแล้วเหรอไดโนเสาร์สปายนะครับตัวนี้ขายได้ทั้งหมด 5,000 เองเหรอครับแล้วอะไรที่มันได้ตังค์เยอะๆอ่ะนี่ไงทุกคนรองเท้าบูทระดับ Ethereal นะครับทุกคนราคา 310,000 นะอันนี้จะเป็นตัวชูโรงของกล่องนี้นะครับมาอีกตู้หนึ่งเลยนะครับอู้ได้กระดูกไดโนเสาร์อีกแล้วนะครับแล้วก็มีของระดับทองด้วยนะเดี๋ยวไปแยกชิ้นอู้ กำไรอีก 150,000 เฮ้ยวันนี้มันวันของผมจริงว่ะถ้าผมขายของทั้งหมดได้เนี่ยผมจะได้ตังค์เท่าไหร่มาทุกคนมารอดูกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนระหว่างรอขายของนะครับผมเดินมาเจอเจ้านี้นะครับโอ้โห
Okay.
เขาเอาไอตัวอะไรนะครับไอปูยักษ์นะครับ2ตัวมาวางไว้หน้าบ้านเขาโคตรเท่อะเฮ้ยเท่จัดๆเลยอะอันนี้คือทำยังไงวะเนี่ยเขาน่าจะเปิดตู้มาได้นะครับแล้วก็ไม่ขายเนาะเอามาวางไว้ตรงไอ้กระถางเนี้ยเดี๋ยวผมขอลองหาสักอันนึงแล้วกันนะครับมาวางตรงกระถางนี้มาตอนนี้เงินกลับมาที่ 500,000 แล้วทุกคนมาดูตู้กันนะครับว่า ผมจะซื้อตู้อะไรได้บ้างเนาะมาเลยเมื่อกี้นะครับเราเปิดตู้ Frozen มานะครับราคาไม่ใช่สิเราเปิดตู้ Lightning มาราคา 500,000 นะครับ อีกสักตู้ไหมล่ะ Lightning มาเลย 500,000 นะครับไปเนี่ยเท่าไหร่ 750,000 กดไปเลยนะฮะแล้วก็ ที่เหลือเนี่ยผมไม่ค่อยถูกใจกับตู้นี้เท่าไหร่อ่ะไอตู้ Storm เนี่ยผมไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่นะครับงั้นขอเป็นตู้ ตู้ชมพูแล้วกันนะแล้วก็เป็นตู้ลาวาที่ทำกำไรให้ผมค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับไอตู้นี้เนาะมาเลยเปิดกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มจากของแพงสุดตู้นี้ราคา 500,000 นะทุกคนมาดูกันว่าจะได้ของอะไรหุ้ยอันแรกก็ได้ 100,000 แล้วครับได้น้องไดโนเสาร์มาเนาะอุ้ยแล้วอะไรเนี่ยเหมือนจะขาดทุนอะเดี๋ยวนะอย่านะอย่าโอ้โหขาดทุนไปแสน ขาดทุนไป 190,000 ฮัลโหล ขายเลยขายเลยไม่ไหวละตอนนี้สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เปิดไปเลยนะครับดูดิมีของอะไรแล้ววะโอ้แล้วตู้นี้เหมือนจะเกลือว่ะตู้ราคา 50,000 ผม ลบ 24,000 นะไหนๆละ ไหนๆละมึงลบเลยอะ เอาเข้าไปทุกคน กลับมาตั้งสติกันใหม่นะครับเมื่อกี้ขายไปได้แค่ 300,000 เนี่ยนะครับก็เลยจัดตู้ละแสนนะมา3ตู้เลยไหนๆก็มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วหุ้ย ราคา 50,000 ครับติดสถานะสายฟ้าด้วยเฮ้ยกำไรปะกำไร ลบ500เหรอ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเท่าทุนมันก็ไม่ดีนะถ้ามันเท่าทุนเนี่ยตู้นี้ล่ะลบ 38,000 ครับมา ไหนๆก็ไหนๆละอะเอาให้มันเจ๊งให้สุดอะถ้ามันจะเจ๊งอะนะ ตัวนี้บวกโอ้ยทุกคนเอ้ยผมจะทำไงดีว่าเกมเนี่ยมาดูกันว่าสมุดนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมสมุดจะเป็นตัวเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของการออกของในแต่ละอันของสมุดนะครับอย่างเช่นอันแรกเนี่ยมีโอกาส 2.5% นะครับที่จะติดสถานะเป็นของผีสิงนะครับเนาะแล้วก็ที่2เนี่ยสามารถเราเนี่ยวิ่งเร็วเพิ่มขึ้น 5% นะครับอันที่3คือจะได้ของเนี่ยชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับโอกาสการเกิด 5% เนาะแล้วก็อันที่4ก็คือว่าของ mutation ก็คือเหมือนของวิวัฒนาการนะครับ 5% เนาะอะไรเงี้ยผมเอาอะไรดีวะผมเอาเสี่ยงๆอะไรกันนะครับเอานี่เลยดีกว่า Haunted เผื่อแบบเปิดตู้มาแล้วโอกาส 2.5% แตกก็คือรวยเลยเนี่ยตอนนี้ตังมา 500,000 แล้วก็ได้ตู้ฟรีมา1ตู้นะครับไปเปิดดูเลยตู้ฟรีไม่หวังอะไรมากขอแค่แบบว่าไปทำทุนต่อได้แค่นั้นแหละได้มา 14,000 มาทุกคนตอนนี้ผมได้ขายของตรงนี้แล้วนี่มันมีแบบว่ากดขายได้ทั้งหมดแล้วนะครับมา ตอนนี้มีตังค์ทั้งหมด 500,000 นะครับผมจะไม่เลือกสุ่มแบบเปิดตู้เดียวนะผมคิดว่าผมกระจายความเสี่ยงเป็น2ตู้ดีกว่านะฮะเอาล่ะตู้ 250,000 2ตู้มาส่งนะครับเปิดเลยนะฮะโอ้โหของใหญ่เพียบเลยว่ะอย่าบอกนะว่ามีของติดสถานะนี่ได้หนังสืออีกแล้วเฮ้ยเหมือนจะติดปะวะ บวก 350,000 นะครับตู้แรกตู้2บวกเท่าไหร่ของเยอะมากทุกคนตู้นี้ของเยอะมาก ของเยอะแต่ว่าไม่มีราคามาดีไม่ยอมแพ้นะครับตู้ทำเงินของผมคือตู้ลาวาราคา 50,000 มาอุ้ยหนังสือ drop ด้วยครับหนังสืออะไรไม่รู้มาตู้แรกบวกไป 27,000 นะครับมา นี่แหละตู้ทำเงินของผมตู้2บวกอีก 17,000 ทุกคนคือมันเปิดได้ดีกว่าตู้ราคาแสนอีกเหรอวะตัวเนี้ยเอาบวกอีก 69,000 แล้วตู้สุดท้ายล่ะครับตู้สุดท้ายบวกราคาอ้าวกระเป๋าเต็มเลย <laughs> ไม่ขายของตู้สุดท้ายบวกไปลบไปอีก 10,000 นะครับก็คิดผมว่าผมได้นะผมว่าไอ้ตู้นี้มันทำแบบทำเงินให้ผมเยอะมากนะไอ้ตู้แบบลาวาเนี่ย ไปหวังพึ่งไอ้ตู้นี้ไม่ไหวว่ะตู้ราคาแสนสองแสนเนี่ยก็ไม่แน่ว่ะทุกคนมันไหมเรามีทั้งหมด 400,000 นะครับผมเอาไว้ตู้นี้มา4ตู้1 2 3 4สถานะ mutation ที่เป็น hunted ต้องติดแล้วสถานะผีสิงอ่ะของผีสิงอ่ะต้องออกกับผมแล้วแหละเมื่อกี้ออกอะไรมาเนา โอ้เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเนาะช่องพวกนี้ปลดล็อกแพงมากนะครับใช้แบบว่าหลักพันล้านหลัก billion มาดิวิ่งเปิดวิ่งเปิดเลยวิ่งเปิดเลยมาเริ่มจากตู้สุดท้ายก่อนเหมือนจะกำไรไหมตู้นี้เหมือนจะ กำไรขาดทุน 5,000 นะครับตู้2ล่ะอันนี้ ดูแล้วไม่น่ารอดครับเอ้ยยังรอดอยู่นะ35,000นะครับตู้ที่3ล่ะตู้ที่3ได้มาลบ30,000จ้า ตู้ที่4อย่างน้อยก็ได้ตั้งแบบ60,000นะอะเฮ้ยสถานะติดวิว300,000ทุกคน 300,000เอาเฮ้ยเอาแล้วครับเงินบวก350,000ได้ของติดไอสถานะวิญญาณมาครับสถานะผีสิงนี่ไงนี้ปะ อันไหนวะนี่ Hunted เฮ้ยทุกคนดูนะครับขายได้เท่าไหร่ไอ้นี่ขายได้ชิ้นเดียวนะครับราคาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยมองอยาก360,000นะครับคือ Hunted Default Feather นะครับขนนกติดแบบติดวิญญาณนะครับทุกคนครับหลังจากผมฟาร์มอยู่ดีนะครับทุกคนมองไปที่ตรงนู้นครับ มองไปที่เพื่อนบ้านนี่ครับ อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะมันได้อะไรของมันเนี่ยหน้ากากไซส์ไหนเนี่ยแล้วติดไอ้นี่ด้วยครับติดสถานะผีสิงด้วยโอ้โห พี่ มันขายได้กี่บาทอ่ะ อ๋อเขาให้เราเจอชมกันนิดเดียวไงเขาไปแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรกลับมาโฟกัสธุรกิจเราต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวผมได้เงินล้านหนึ่งเมื่อไหร่ผมจะทะลวงตู้ไอ้นี่ทุกคน ตู้อะไรนะตู้ Lightning เอ้ยไม่ใช่นี่ตู้ Storm นะครับตู้พายุ4ตู้ผมจะจัดมาจุกๆแล้วเปิดทีเดียวให้มันรู้กันไปเลยนะครับว่าจะขาดทุนว่าจะได้ไปต่อหรือว่าจะได้พอแค่นี้นะครับมาตู้ 250,000 4ตู้อยู่ตรงหน้าผมละ เริ่มเลยแล้วกันนะครับจากขวาไปซ้ายเปิดตู้แรกมาเหมือนจะดีหรือเปล่าครับแต่ได้สมุดมาละ1มาดูเลยนะครับตู้แรกบวกเท่าไหร่ตู้แรกลบไป130,000นะครับทุกคน <laughs> ตู้อย่าเพิ่งถอดใจยังมีอีก3ตู้คอยแบก นี่ไง130,000จะบวก400,000น่ะเอาดิเอาเรื่องอะไรวะเนี่ยตู้นี้ต้องเขียวเว้ยเขียวแน่นอนเชื่อผมเขียวแดงแป๊ดเลย160,000เมื่อกี้400,000เริ่มจะเท่าทุนแล้วแต่ตู้นี้ล่ะตู้นี้ได้มา35,000ดูรวมๆแล้ว อาจจะเท่าทุนนะครับแต่ว่าของบางอย่างเนี่ยที่เราเปิดได้เนาะมันมีสถานะคูณ2นะครับเวลาขายเนี่ยเงินผมเลยแบบไม่หมดไปสักทีนะครับหลังจากที่มันเปิดตู้แบบทรหดมากเลยอะขาดทุนทั้งตู้นะ <laughs> ขาดทุนแล้วไงจัดมาอีก4ตู้ครับตู้พายุสตอมผมต้องได้ของล้านหนึ่งจากตู้นี้ว่ะจริงๆเฮ้ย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 มีติดสถานะทุกคนมีติดสถานะผีสิงสองเอ้ยตู้นี้เขียวยังไงก็เฮ้ยสถานะผีสิงนะเว้ยยังไม่เขียวอีกเหรอมาตู้นี้ล่ะตู้นี้ก็โอ้โห90,000โอ้ยจะตายจะตายไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอาการเริ่มย่ำแย่แล้วครับเริ่มจะไม่มีตังค์ลงทุนต่อแล้วฮะธุรกิจเราจะได้ไปต่อไหมเปิดมาเฮ้ยสถานะอะไรวะเท่าไหร่อะสถานะสีส้มได้1,000เองเหรอเดี๋ยวพี่ตู้ราคา200,000แต่พี่ให้ผมราคาของหลักพันอุ้ยได้80,000ครับอย่าเพิ่งไปว่าเขา UFO ลำใหญ่เป็นพิเศษด้วยอาจจะได้ตังค์เพิ่มหรือเปล่านะฮะ สรุปว่า เหมือนจะเท่าทุนอีกรอบนึงนะ <laughs> มารีวิวของแล้วกันนะครับว่าได้อะไรบ้างเนาะวันนี้ผลประกอบการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับแต่ตังเริ่มจะมีขึ้นมาบ้างนะครับจากของที่ได้คูณ2มาตอนขายเนาะนี่ได้พวกกระดูกไดโนเสาร์นะครับจรวดด้วยเนาะแล้วก็น้องหมีป้ายไฟนีออนนะครับแล้วก็เจ้าปูนะเจ้าปู EP แล้วที่ผมได้ตัวใหญ่มากนะครับแต่ว่าสู้อะไรวะนะ <laughs> สู้อะไรวะน่าเดี๋ยวผมเห็นอะไรน่ะแล้วตู้เขาสีเขียวเลยเหรอเพราะว่าปูยักษ์มันเป็นปูโคตรเท่เลยว่ะอยากได้อ่ะตู้ Infernal Container เปิดเลยครับสั่งมาตู้หนึ่งพร้อมกับตู้ Lightning มาล่ะตู้ Lightning อีกตู้หนึ่งแล้วกันนะครับตู้ที่เราเกลือกับตู้นี้ค่อนข้างเยอะนะครับมา เริ่มจากตู้นี้เลยนะครับทุกคนตู้ราคา 750,000 นะครับเปิดโลดได้ของไหม เหมือนจะยังนะ <laughs> เหมือนจะยังนะครับเหมือนจะขาดทุนเลยฮะโอ้โหขาดทุน 500,000 ป้า เดี๋ยวผมเหมือนเอาเงินไปละลายแม่น้ำมาเอาจริงเดี๋ยวนะแล้วตู้นี้ล่ะตู้นี้คืนทุนให้ผมไหม <gasps> แล้วไงทุกคน มันใหญ่ไปไหมวันนี้ไอตัวเนี้ยมันจะดวงดีอะไรขนาดนั้นอะได้ปูยักษ์2ตัวแล้วมึงได้ตุ๊กตาโคตรตุ๊กตาหมี ใหญ่ผาย <laughs> เฮ้ยคือจะบนท้องฟ้าแล้วมันขาดได้เท่าไหร่วะตัวนั้นตัวเดียวน่ะทำไมมันร่ำรวยจังวะทุกคนแต่ว่าดูตังค์ผมสิครับ ทุกคนครับดูตังค์ผมสิครับ 2,500,000 ครับผมไปเปิดได้ตู้ของดีมาเลยรอบสุดท้ายวันนี้จัดเต็มให้ทุกคนได้ดูกันนะครับกับตู้ราคา 1,500,000 บาท 1 ตู้นะครับ2ตู้เลยแล้วกันและตอนนี้ตู้ 1,500,000 2ตู้อยู่ตรงหน้าผมเลยครับทุกคนลุย ตู้แรกเปิดมาได้ของเท่าไหร่เหมือนจะเจ๊งเหมือนจะเจ๊งนะอันนี้เจ๊งหรือเปล่าเจ๊ง 600,000 นะครับไม่เป็นไรยังหวังกับตู้2เผื่อจะได้ของดีเขียวๆมาอย่างนี้มันก็ต้องเป็น 400,000 ลบอะ เอาละครับทุกคนครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบโอ้โหพูดไม่ถูกเลย <laughs> ก็ไว้ได้เจอกันใน EP หน้าครับผมกับเกมนี้ดูอนาคตแล้ว มันจะไปต่อได้ไหมทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นกันใน EP หน้านะครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม